สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ววันนี้ มาอีกแล้ว นางเพิ่งมาถึงวันนี้นางทำงานหนักมากเลยอะเก็บสร้อยก่อน <laughs> นะคะ วันนี้ นางมีคำถามเยอะเลยอ๋อไม่ใช่นางตอบคำถามเยอะเลย ไม่ใช่นางมีคำถามเยอะเลยนะคะ เมื่อวานหนิงได้พูดถึงอ่าพี่คนหนึ่งที่ที่หนิงลืมที่หนิงลืมอ่าเขาเรียกอะไรที่หนิงลืมหนิงลบหนิงลืมไปลบตัวที่อยู่แล้วก็ใบใบสลิปของแกเนาะ แกน่ารักมากเลยอ่ะพอหนิงลงคลิปแป๊บเดียวนะคะแกเทคหนิงมาเลยแล้วหนิงแกส่งมาให้หนิงเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่ ได้ดูคลิปหนิงที่ติดตามคลิปหนิงตลอดนะหนิงดีใจมากเลยพอหนิงลงตรงนี้ปุ๊บแล้วหนิงรู้สึกว่าอืมนะ พี่แสดงว่าพี่เขาติดตามหนิงจริงๆเป็นแฟนคลับจริงๆต้องต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ วันนี้มีคำถามมากมายมาหาหนิงแล้วก็ ถามเรื่องทั้งเรื่องภาษาถามทั้งเรื่องหนังสือส่วนเรื่องหนังสือนะคะหนังสือเล่มเล็กก็ยังมีอยู่ยังมีเหลืออยู่ประมาณวันนี้จะส่งวันนี้ส่งล็อตที่ที่บอกไปเมื่อที่ที่แล้วคือหนิงอะไม่มีเวลาส่งวันต่อวันนะคะหนิงบอกก่อนหนิงจะส่งหนิงจะเก็บทั้งอาทิตย์คือเก็บทั้งอาทิตย์แล้วหนิง จะเอาไปส่งวันเสาร์เพราะหนิงหยุดวันเสาร์หนิงก็จะไปส่งวันเสาร์ครึ่งวันแล้วก็ส่วนอาทิตย์ต่อไปถึงจะได้ส่วนจะบอกว่าโอนเงินมาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วทำไมช้าเพราะว่าหนิงไม่ได้ไปส่งนะคะหนิงบอกก่อนหนิงจะไปส่งวันเสาร์เพราะหนิงไม่ได้หยุดงานไปนะหนิงหยุดงานแค่ล็อตใหญ่ล็อตเดียวหลังจากนั้นหนิงก็จะทยอยทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ไปนะคะวันนี้ได้ไปห้าสิบเล่มตอนนี้หนิงจะเหลืออยู่ที่ห้าสิบเล่มเท่านั้นนะคะห้าสิบคนนะคะเทคหนิงมาได้เลยถ้าหมดก็คือหมดหนิงไม่ทำแล้วตัวหนังสือตัวนี้นะคะ แล้วก็คุณพี่ที่เอาสองเล่มเลิศ เลิศมากเอาสองเล่มเลยเลิศมากค่ะโอเคสองเล่มก็สองเล่มเนาะเพราะว่า ทำไงได้ เราก็เอาไปเอาไปเผื่อคนอื่นด้วยก็ได้นะคะทีนี้ วันนี้มีคำถามหนิงก็ตอบคำถามไปเยอะพอสมควรสำหรับสำหรับคนหลายๆคนที่ถามคำถามหนิงมานะคะบางอย่างสแกมเมอร์ที่คุณยังเจออยู่ก็เพลาๆลงนิดนึงนะคะในเมื่อหนิงออกคลิปแปะอ่า หนิงออกออกคลิปไปแล้วเพื่อที่จะให้คุณมีหลักการในการดูแล้วนะคะก็ต้องระวังตัวนะคะทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ตัวคุณทั้งนั้นทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ความรู้สึกของคุณถ้าคุณ ไม่ดูแลตัวคุณเองไม่มีใครดูแลซึ่งหนิงก็เตือนแล้วแต่คุณยังไม่ดูแลคุณยังไม่ใส่ใจตรงนั้นหนิงก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ยังถามหนิงอยู่เหมือนเดิมว่าเอ๊ะอย่างงี้งี้แต่แสดงว่ายังไม่ได้ติด ไม่ใช่ยังไม่ได้ติดตามหนิงจริงๆถ้าติดตามจะรู้ว่าอ๋อสแกมเมอร์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ก็คือจะต้องบล็อกมันไปแล้วโดยที่ไม่ต้องมาถามหนิงแล้วเนาะหนิงเพราะหนิงว่าหนิงมองว่าหนิงบอกหมดแล้ว ขอบคุณคุณพี่ที่บอกหนิงว่าอ่ามือหนิงสวย มือหนิงสวยไหมมือลูกชาวนานะคะ ก็จะนิดนึง มันไม่ได้สวยหรอกค่ะจริงๆมือมือหนูมันก็จะเป็นปกติ เป็นเพราะว่าหนูหนิงก็ทำดำนาทำนามาก่อนเนาะคนทำนาเนาะลูกชาวนาก็เกิดมากับชาวนามีความภูมิใจ อันขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบุญคุณพ่อแม่ที่ปกปักหัวนะคะ ตอนนี้แม่หนิงไม่มีแล้วนะ พ่อแม่หนิงก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว ตอนนี้เป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ตายเบิด <laughs> นะคะ ก็คือมันก็เหมาะสมแก่เวลาหนิงก็เข้าใจอะนะคะ ว่าคนเรามันไม่สามารถที่จะยั่งยืนได้ตลอดเวลาเนาะวันนี้ก็มาบ่นเลยก็ไม่รู้เนี่ยหนิงจะมาเข้าเรื่องไม่ใช่อะไรหรอกหนิงพูดไปเพื่อจะไม่ได้เข้าเรื่อง ทีนี้เรื่องภาษาทุกคนยังสนใจคำพูดสำหรับที่จะไปจีบหนุ่มอยู่โดยใช้ภาษาอังกฤษ คือการที่คุณไม่ได้ภาษาอังกฤษแล้วคุณฟังเขาไม่ออก ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวอันหนิงพยายามที่จะให้คำพูด เวลาเราจะเอาไปพูดเอาไปหยอดเขาสำหรับคนที่ไม่ได้ภาษานะคะ ก็เดี๋ยวหนิงจะให้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณสี่หรือห้าคำนะหนิงหนิงจะให้ไปห้าคำเพราะหนิงก็จดจดออกมา แล้วก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงแล้วก็เอาให้นะคะ ก็ตัวนี้เอาไปใช้ได้จำนะคะ ฟังหลายๆรอบแล้วจำก็ได้นะคะ แล้วก็พักนี้หนิงจะไม่ว่างเขียนให้เพราะหนิงจะช่วงปิดบัญชีหนิงเนาะก็จำก่อนแล้วกัน แล้วก็หนิงจะพยายามเขียนแล้วหนิงจะส่งเข้าไปถ้าอยากได้ก็หนิงจะพยายามเขียนในไลน์แล้วหนิงจะส่งเข้าไปให้เนาะก็แท็กเทคมาที่ไลน์เหมือนเดิมนะคะ สองห้าหนึ่งห้า ning นะคะ หรือจะเอาไป follow หนิงที่ Facebook แชทหาคู่ชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หนิงก็จะไปลงตรงนั้นให้เนาะหนิงจะไปเขียนลงใน Facebook ดีกว่าเนาะแล้วก็ให้คุณไปเอาใน Facebook กันนะคะเทค Facebook หนิงไปนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ยังใช้ติดต่อในการซื้อหนังสือแล้วก็เรียนภาษาเหมือนเดิมนะคะ โอเค เรามาเริ่มคำพวกนี้สามารถจีบหนุ่มได้ เอาไปหยอดคนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ภาษาเท่าไหร่ก็เอาไปหยอดได้นะคะ แล้วก็เริ่มเรียนซะนะ โอเคคำแรกคำแรกนะคำแรก คนที่รอก็มุ่งมั่น วันนี้หนิงกลับดึก โอเค หนิงจะอ่านช้าๆนะคะ แล้วก็จะแปลให้ด้วย จะได้รู้ว่า อ๋อคำหมายความหมายคำแบบเนี้ยมันแปลว่าอย่างนี้ คุณจะเอาไปใช้ได้ในสถานการณ์หลายๆสถานการณ์นะคะ อย่างสมมติเวลาคุยกันอันเนี้ยเอาไปพูดได้นะคะ อย่างสมมติว่าเขาพูดอะไรขึ้นมาบางอย่าง หนิงก็ไม่รู้หนิงสมมุติเหตุการณ์ไม่ได้ไงว่าคุณจะคุยเรื่องอะไรกัน แต่ถ้าหนิงจะหยอดหนิงจะหยอดแบบเนี้ย I'm not a I'm not a, a photograph I'm not a photographer but I can picture me and you together เป็นไง I'm not a photographer but I can't picture me and you together มันบอกว่าถึงผมจะไม่ใช่ช่างถ่ายรูปนะ แต่นี่ไม่พูดผมดีกว่านี่พูดฉัน <laughs> ถึงฉันจะไม่ใช่ช่างถ่ายภาพ แต่ แต่ว่าแต่ว่าฉันเนี่ยมองเห็นภาพของเราอ่ะสองคนอยู่ด้วยกัน ประมาณแบบประมาณแบบพูด อืม เราจะอยู่ด้วยกันเหมือนพูดถึงอนาคตอะไรอย่างนั้นนะหนิงว่านะ เวลาแชทกันนะหนิงแล้วแต่สถานการณ์ก็ลองดูแล้วกันว่าสถานการณ์แบบไหนที่คุณจะใช้คำพูดนี้เอาไปใช้ เนาะ I'm not a photographer but I can't picture me and you together นะคะ นะ ได้ได้อันนี้ได้ นะ อีกอันนึง I thought happiness start with an H but does mine start with you? I thought happiness start with an H but why does mine start with you? My อะไรวะ My ที่แปลว่าหัวใจแปลว่าฉันน่ะ ฉันน่ะ หมายถึงฉันน่ะ นะ อันนี้ก็บอกว่า ฉันไม่คิด ฉันไม่นึกว่าคำ ฉันไม่นึกว่า อ่า ฉันไม่นึกว่าคำอะ ว่าความสุข มันเริ่มต้นที่ตัว H ตัว H เพราะมัน happy happy ก็คือตัว H ใช่ไหมคะ <coughs> ขอโทษค่ะ happy ก็คือตัว H ถูกไหมคะ เขาบอกว่า I thought happiness start with an H ทำไมถึงเป็น an วะ อันนั้นค่อยมาเรียนภาษาอังกฤษถึงจะบอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวฉันเรียนภาษาอังกฤษจะบอกว่าทำไมมันต้องใช้คำว่า an ซึ่งทำไมพูดว่าอะเอะนะเดี๋ยวเขาไปเรียนเอานี่ก่อน Why does mine start with you? ทำไมคำว่า happy อ่ะทำไมคำว่าความสุขอ่ะมันถึงมันอะเริ่มต้นด้วยตัว H ซะอีก ฉันคิดว่ามันอ่ะเริ่มต้นด้วยตัว H ซะอีก แต่ทำไมสำหรับฉันน่ะมันขึ้นต้นด้วยตัวคุณก็คือ you ถูกไหมตัว you ไง ตัว you with you ไงเมื่อกี้ถูกไหม <coughs> มันเป็นคำเล่นคำอ่ะ มันเป็นการแบบหยอดหยอดผู้ชาย จีบผู้ชายได้ อันนี้เอาไปจีบผู้ชายได้นะคะ I thought happiness start with an H. Why does mine start with you? นะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าความสุขมันเริ่มมันขึ้นต้นด้วยตัว H ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมอ่ะ ความสุขของฉันอ่ะ มันถึงขึ้นต้นด้วยกับมันถึงเริ่มต้นที่คุณอย่างเงี้ย ถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไป I seem to have lost my phone number. I seem to have lost my phone number. Can't I ha- can Can I have you? เสียงสูง Can I have you? <laughs> I seem to have lost my phone number. Can I have you? เหมือนกับว่าฉันจะลืมเบอร์มือถือฉันนะ ขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมไงเหมือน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 ฉัน ถ้าเราบอก ไอ ดี Line เราก็บอกไปสิว่า I seem have lost my ไอ ดี Line ไอ ดี Line I seem to have lost my ไอ ดี Line. Can I have you? ใช่ไหม ก็เปลี่ยนไปสิ ง่ายจะตาย ใช่ไหม อืม นั่นแหละได้ เอาไปจีบ อันนี้คือคำจีบหนุ่มนะคะ จะบอกให้ เอาไปจีบ เอาไปหยอดได้เนาะ อีกคำหนึ่ง Can I have direction? Can I have direction to where to your heart? ยอด เหมือนไอคนนั้นมันพอมันได้รับคำนี้มันก็รู้สึกแบบ ฉันนี่สุดยอด ไอเราอะอยู่หลังแป้นคีย์บอร์ดเหมือนกันเซ่เราอยู่หลังแป้นคอมเราก็คิดรอบนี้กูได้ <laughs> แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ถามว่านี้หนิงเคยไหมหนิงก็เคยใช้นะคำเนี้ย อืม Can I have direction? Can I have direction to where to your heart? นะ To your heart ตัวทีนะคะ มันแปลว่า ผมขอทางหน่อยได้ไหมครับ To where เราก็จะทางโน้นก็จะคิดไงฉันขอทาง อ่า ฉันขอทางหน่อยได้ไหมคะ ทางโน้นก็จะ to where ตอบไปสิคะ to your heart <laughs> มันเหมือนเป็นคำถามเป็นคำพูดกันอะถามตอบกันอะสมมติว่าเราจะถามเนี่ยอ่าเราเราหยอดไปสมมติเราหยอดไป Can I have direction? มันก็งงใช่ไหม มันก็งงสิคะ มันก็จะเขียนกลับมาว่า to where แล้วก็ตอบสิคะนั่นเข้าทางแล้วก็บอกว่า to your heart อืม เข้าไปในใจคุณนั่นแหละ ขอทางให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ที่ไหนล่ะครับ ที่จะไปที่จะไปที่หัวใจคุณนะคะ ใช่ไหม ตายได้ได้แน่นอน <laughs> ทีนี้อันสุดท้าย Can I follow you home? Can I follow you home? Cause my parents always told me to follow my dream. อันนี้ก็นะ ไม่เบานะคำนี้ ใครใช้คำนี้แบบผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา Can I follow you home? Cause my parents always told me to follow my dream. โหฉันขอตามคุณตามไปที่บ้านคุณได้ไหม ฉันขอตามไปที่บ้านคุณได้ไหม เพราะว่าพ่อแม่ของฉันอะสอนว่า ให้ฉันเดินตามความฝันไง My parents always told me to follow my dream.
เป็นไง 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 เอาหรือบ่เอา เอาบ่ <laughs> ฟ้าวเด้อค่ะเด้อฟ้าวเด้อ จั่งสิได้เด้อค่ะ ถ้าบ่ฟ้าวก็บ่ได้เด้อ สิบอกให้ของแบบจั่งซี้เฒ่าแล้วเฒ่าเลยเด้อ อันสิมาว่า โอ๊ย จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่ทันเขาเดะ ผู้เขาเก่งภาษาเขาก็เว้าเอาเว้าเอาแล้ว เขาก็ฟ้าวเว้าฟ้าวเอาเนาะ เขาผู้เราบ่ได้เราก็ฟ้าวเรียนติล่ะจั่งสิทันเขา จั่งซั้นก็สิบ่ทันเดะ คำว่าอยู่ในเว็บไซต์นะคะ มันมีทั้งทั้งคนที่เก่งแล้วคนที่ที่คิดว่าตัวเองจะเข้าไปเอาเขาเรียกอะไรเข้าไปง่ายๆ มันไม่ได้ง่ายนะคะคุณ มันว่ามันกบเป็นเขียดเด้ค่ะ ขนาดกบเขียดก็สิหาได้ก็ยังโดนเด้หาไปแล้วไปผืดเจอตัวมันกระโดดหนีอีก มันเต้นหนีอีก คุบยากแม่นบ่เพราะฉะนั้น การที่สิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ ต้องฟ้าวเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ค่อยๆคาบค่อยๆเคลื่อนไปเด้อ อันเขาเอิ้นหยังวะ โอ้โทษโทษทีเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าเคลื่อนช้าๆ แต่ได้ทันที คืองูเหลือมน่ะหนูบอกแล้วว่าคืองูเหลือมเด้อค่ะเฮ็ดโตคืองูเหลือมมันจั่งสิได้แต่มันบ่ได้นะคะ แต่เมื่อเรามีกว่าเราจะเป็นงูเหลือมได้ คือนั่นคือหมายถึงถ้าเราฉกปุ๊บ หรือเรารัดปุ๊บ คือเราจบได้เลยทีเดียว ไม่มีการดิ้นไปไหนอีกแล้ว ก็คือได้แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นงูเหลือมได้ คุณก็ต้องเก่งพอสมควร คุณถึงจะตัด เอาเลยเธอเดียวโลด มัดตึบตายเลยบ่ต้องไปไสกินเลย เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังเนาะ เขาเอิ้นว่าจระเข้ลากลงไปกินในน้ำนั่นแหละ แบบนั้นเลยเฮาก็เก่งแล้วสมมุติว่าเฮาฝึกภาษาเฮาเรียนภาษาแล้วเฮาเก่งเนาะเฮาก็คาบมันไปลงไปกินในน้ำเนาะ นั่นแหละ ไปแล้ววันนี้นะคะ ก็เหนื่อยหนิงจะหนิงจะอาบน้ำยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเนี่ย ล้างหน้าล้างตาคัน ก็เดี๋ยวเขาไปอัดคลิปกัน แล้วก็คนที่หนังสือเหมือนเดิม คนที่เรียนภาษาเหมือนเดิม คนที่ลงวันนี้ไว้หลายคนนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ คนที่อ่าน้องชาวเขานะคะ ที่พี่บอกให้แอด ไอ ดี ไลน์รบกวนเข้าไปแอดอีก ไอ ดี ไลน์หนึ่งนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้สอนพรุ่งนี้นะ น้องชาวเขานะคะ น้องอืมไม่แน่ใจชื่อน้องอะไร น้องอัชรานะคะ อัชรา ลงด้วยนะคะ เราจะได้เรียนกันเนาะ แล้วก็เข้าไปแอดไลน์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เข้าไปแล้วก็โอเค และคนไหนที่อยากเรียนให้ติดต่อนะคะ ถ้าจะเดินสายนี้คุณต้องคุณต้องตั้งใจที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากเรียนนะคะ มีที่เยอะแยะเนาะ แล้วก็หนังสือก็ยังมี ห้าสิบ เล่มเท่านั้นนะคะ ห้าสิบ คนสุดท้าย คุณจะเป็นผู้โชคดี สุดท้ายก็จะได้ผู้สามีหล่อส่วนตัว ไปแล้ว บ๊ายบาย